โหล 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 โอ้ มันดังก่อนี่ โหล โหล ฮัลโหลครับ สวัสดีปี้น้องบ้านเฮา ปี้น้องตี้เคารพรักทุกท่าน อันนี้เสียงประชาสัมพันธ์จากลุงหนานเน่อ เนื่องจากวัดบ้านเฮาจะมีงานปิดทองฝังลูกนิมิต
มากั๋นแล้วเน่อครับ ด้านหน้า ด้านใน ด้านซ้าย ด้านขวา ปี้น้องบ้านเฮาครับ สนจิตสนใจ๋ หอมขาวหอมแดงมาบริการกั๋นเถิงหน้าบ้านครับ 3 โล 100 ครับ 3 โล 100 ครับ
สำหรับลูกนิมิตของเฮานะครับ ก็ 3 โล 100 ปี้น้อง 3 โล 100 เฮ้อ นะ ว่าละพอ นะ มันสูนกั๋น สุมาเต๊อะเน่อ สุมาเต๊อะ
เอาละไอ้กุ้ง เป๋นลายละ ป้อหนานประกาศ อะหยังลูกนิมิตอะหยัง 3 โล 100 อีก
อ้อ บ่ใจ้ไก่ปี้ เปิ้นปิดเป๋นแก่น มันมาปิดเป๋นโล
สำหรับงานนี้ก็เป๋นงานส่วนรวม ก็ขอความร่วมมือตังป้อบ้านแม่บ้านก็ดี สลบ ก็ดี จ้วยกั๋นคนละไม้ละมือ คนละแผนกแผนกเน่อ
ด้านหน้า ด้านใน ด้านซ้าย ด้านขวา ยกมือทัก กวักมือเรียกกั๋นได้นะครับ
อัน สลบ ก็จะขอเรื่องจัดรถ ผ่อรถ ผ่อกอยรถ อันป้อบ้านแม่บ้านก็เรื่องล้างถ้วยล้างจ๊อน เยียะกับข้าวกับป๋าเน่อ
มีติดไว้ หาซื้อติดไว้ในครัวเรือนครับ ในครัวของเฮาทำกับข้าวกับป๋าครับ 3 โล 100 ครับ 3 โล 100
และตี้สำคัญนะครับ ในครัวนี่นะ จะไปลืมเน่อปี้น้อง หอมขาวหอมแดงนะ 3 โล 100 3 โล 100 เออ นั่นนะ ว่าสูนกั๋นแหมละ สำหรับงานบ้านเฮานี่นะครับ เฮาก็มีมหรสพกั๋นหลายคืน ตี้ว่ามันจะมีนี่ก็จะมีดนตรี รำวง นอกจากนั้นก็มีมวย มีอีเก
ยกมือทักกวักมือเรียกกั๋นได้ครับ นอกจากจะมีหอมขาวหอมแดงแล้ว เฮาก็ยังมีพริกแห้ง ขิง ข่า จะไคร้ เครื่องใจ๊ในครัวเรือนพร้อมครับปี้น้องครับ
ยังมีแผวพริกแห้ง ขิง ข่า จะไคร้ ราคาถูกๆ เออ นะ เถอะ โอ้ ก็รถนี่ก็ถ้าเฮาประกาศก็มา ก็ถ้าประกาศก็มาฮะ ศูนย์แอะ ศูนย์อานละฮะ โอ้ เอาอี้เนาะปี้น้องตังหลาย กำเดียวถ้ารถมันไปแล้ว รถขายของสาอันหอมนี่นะ ถ้ามันไปแล้ว เดี๋ยวป้อหนานจะมาประกาศใหม่เน่อ จะไปลืมเน่อ หอมขาวหอมแดง 3 โล 100 3 โล 100 เออ นั่น ว่าละ โอ้ มันสูนละ สูนงาน โอ้ จ่าย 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 ก็มาฟังมาว่าใหม่เต๊อะ